ริหาร Google นะครับก็เสียชีวิตนะครับจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในเนปาลด้วยนะครับแผ่นดินไหวครั้งนี้นะครับสร้างความสูญเสียกับผู้คนในหลายประเทศทีเดียว หลากหลายวงการ วงการ ไอ ที ก็เช่นเดียวกันนะครับสูญเสียบุคลากรเป็นผู้บริหารระดับสูงของ Google Incorporated นะครับผู้ให้บริการ Search Engine หรือเครื่องมือค้นหาชื่อดัง ที่เห็นภาพอยู่นี้นะครับคือนายแดนนะครับหรือ เดเนียล เฟรดินเบิร์กนะครับซึ่งเป็นคลิปวิดีโอสุดท้ายที่เขาบันทึกนะฮะเหตุการณ์ที่เขาพูดนะฮะตอนที่เขาอยู่ที่ base camp นั่นเองนะครับเนื่องจากนายแดนเฟรดินเบิร์กเนี่ยเป็นผู้ที่ชื่นชอบการปีนเขาแล้วก็การผจญภัยเป็นอย่างมากเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็ใช้เวลาช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับไปขึ้นเอเวอเรสต์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผู้บริหารของทาง Google นะครับก็โพสต์นะเหตุการณ์นี้นะครับไว้นะครับแล้วก็น้องสาวของเขาก็คือเมแกนเฟรดินเบิร์กเนี่ยเป็นการโพสต์ข้อความยืนยันผ่าน Instagram ที่เป็น Account ของแดนพี่ชายนะครับว่าพี่ชายนี่ได้รับความบาดเจ็บนะฮะที่ศีรษะอย่างรุนแรง แล้วก็ไม่สามารถก็บอกว่า he can make it
อะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือบาดเจ็บอยู่สักระยะหนึ่งปรากฏว่าที่หัวเนี่ยมีการบาดเจ็บอย่างหนักนะครับ
อือฮึ
อืม
แล้วก็เสียชีวิตลงไปนะครับเมื่อ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับยังมีอดีตนะฮะคืออดีตคนรักของคุณแดนเดเนียลเฟรดินเบิร์กเนี่ยเป็นนักแสดงละครทีวีด้วย
ค่ะ
คือโซเฟียบุชนั่นเองโซเฟียบุชนี่แสดงเรื่อง One Tree Hill นะครับในสหรัฐก็เป็นซีรีส์ดังพอสมควร
อาเป็นซีรีส์ ใช่
ก็ออกมาโพสต์ข้อความไว้อาลัยในการจากไปของแดนครับไปฟังประวัติกันสักนิดหนึ่งนะว่าแดนเฟรดินเบิร์กเป็นใครแดนเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการผู้บริหารนะครับคนสำคัญของ Google X โครงการพัฒนาโลกสู่นวัตกรรมของ Google นะครับที่ผ่านมาเนี่ยได้พัฒนาผลิตภัณฑ์สำคัญนะครับเช่น Google Glass ที่กำลังจะออกมา
ครับ
หลังจากนี้นะฮะจริงๆแล้วมีโครงการจะออกก่อนหน้านี้สักปีหนึ่งแล้วแต่ว่าเลื่อนโปรเจกต์ไปนะครับเพราะว่าทางเซอร์เกย์บรินผู้บริหารสูงสุดเนี่ยต้องการจะให้มันดีกว่านี้ยังไงก็แล้วแต่นี่แหละครับเบื้องหลังของคนทำ
ค่ะ อืม
Google Glass แล้วก็รถยนต์ Google Car
ครับ
ซึ่งกำลังพูดถึงรถยนต์ในอนาคตนะครับในยุค
ที่ไม่จำเป็นต้องขับใช่ไหมคะ เป็นรถที่บังคับด้วยตัวเอง
ถูกต้องเลยคือใช้แผนที่
อา
Google Map เนี่ยนำทางไปทุกที่เลยทีเดียว
อ๋อคือเหมือนเราเซตแผนที่ แล้วก็ให้รถนำทางไปเลย เราก็นั่งเฉย ๆ
ใช่เป็นรถยนต์ต่ออินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อ จี พี เอส นะครับ
อืม
ก็มีการทดลองกันอยู่ซึ่งแดนเฟรดินเบิร์กก็เป็นเรียกว่ากงจักรสำคัญในการพัฒนาโครงการนี้นะครับนอกจากนี้นะครับเขายังเคยทำให้โครงการใน Google หลายตัวนะเช่น Google Adventure อันนี้สร้างเนื้อหาให้กับ Google Street View บนแผนที่ Google Maps โดยการเข้าไปบันทึกสถานที่ที่เข้าถึงยากนี่แหละฮะสาเหตุที่แดนชอบปีนเขาเพราะว่าแดนเป็นคนที่เอากล้อง Google Street View
ครับ
ขึ้นไปถ่ายภาพบนเทือกเขาเอเวอเรสต์
อืม
อ๋อ
อย่างเช่นการเข้าไปสำรวจแนวปะการังใต้น้ำที่ Great Barrier Reef ของออสเตรเลียแดนก็เป็นคนดำ
ครับ
อ๋อ
น้ำลงไปเอง
ดำลงไปแล้วตรงนั้นนี่ต้องบอกว่าอันตรายมากนะ
ใช่
Great Barrier Reef เนี่ยสวยแต่อันตรายมากมีแต่คนห้าม
ใช่ ครับ คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ Google เนี่ยจะมีข้อมูลเป็นแผนที่เนี่ยทั้งโลกอยู่แล้ว เฟื่องระดาคงทราบดี แต่ว่าส่วนของ
ใช่
Google Street View เป็นยังไงครับ
ส่วนของ Google Street View ก็คือจะเอารถเนี่ยหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะคะเข้าไปเก็บภาพตามมุมต่างๆ เพื่อให้เห็นทัศนียภาพอย่างแท้จริง
แต่มุมไหนที่คนขออภัยรถเข้าไปไม่ถึง
ค่ะ
ครับ
อือหือ
คนจะต้องเข้าไปแทน
อืม
ซึ่งนายแดนเป็นหนึ่งในบุคลากรที่ทรงคุณค่าของ Google นะฮะ เข้าไปในที่ที่เรียกว่าเข้าถึงยาก
ค่ะ
และตัวเขาเองก็มาจบชีวิตในที่ที่เข้าถึงยากเช่นเดียวกันนะครับเป็นการสูญเสียครั้งสำคัญของวงการ
อืม
ไอ ที รวมถึงบริษัท Google ยักษ์ใหญ่ของโลกในเรื่องของการ Search Engine คือให้ค้นหาข้อมูลนะครับ แล้วก็มีบริการนวัตกรรมต่างๆ มากมายที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้ไปตลอดกาลครับ
ครับ